สวัสดีครับ จากร้านช่างหน่อยชุมแพเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็มีโอกาส ได้มาสานต่อ ไอตัว T ทู T ที่ได้ซ่อมไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ที่ระเบิดนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมา เป็นคลิปที่สองนะครับ เกี่ยวกับ การที่เราใส่ อุปกรณ์ MOSFET เข้าไปนะครับ แล้วก็มาทำการทดสอบ หลังจากใส่อุปกรณ์เข้าไปนะครับ ว่าจะทำงานได้ตรงตามที่ เครื่องสเปคของเครื่องหรือเปล่านะครับ อันดับแรกก็เหมือนเดิมนะครับ จ่ายไฟเข้าไปเพื่อเช็คการทำงานของชุด พี เอฟ ซี ครับ ในที่นี้จะมีเสียง Delay on Tick นะครับ สังเกต นะครับ พอเปิดสวิตช์นะครับ จะมีเสียง Delay on Tick นะครับ นะครับ แล้วก็ หลอดไฟกระพริบนะครับ นี่คือสัญญาณบอกว่า พี เอฟ ซี ทำงานแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการจ่ายไฟตรงเข้าไปนะครับ เพื่อดูว่า มันจะระเบิดหรือไม่นะครับ สาม สอง หนึ่ง บุ้ม ไม่ระเบิดนะครับผม ทีนี้ จุดต่อมาเราต้องเช็คความถูกต้องของไฟ พี เอฟ ซี นะครับ ไฟ พี เอฟ ซี รุ่นนี้นะครับ จะบูตอยู่ สี่ร้อย สามสิบ โวลต์นะครับผม การวัดก็ นะครับผม สี่ร้อยสามสิบ ไม่ขาดไม่เกินนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเช็คการทำงานของชุด Output นะครับ ก็ สิบสอง โวลต์นี้ น่าจะมองข้ามไปเลย เพราะว่า เราสังเกตจากพัดลมได้นะครับ หรือถ้าอยากจะวัดเล่นๆนะครับ แต่ผมจะ วัดให้ดู มันก็จะทุลักทุเลหน่อยนะครับ นะครับ ปกตินะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ชุดไฟหลักนะครับ ไฟหลักตอนนี้จะยังไม่ออกนะครับ ไฟหลักจะยังไม่ออก นะครับ ยังไม่ออก เพราะว่ายังไม่ได้สั่งให้ออน ผมจะใช้ <coughs> ตัวเครื่องที่ผมทำมา ในการสั่งให้ออนนะครับ ก็ไม่มีอะไรก็แค่ต่อสัญญาณ เข้าไปนะครับ ปลั๊ก control นะครับ ปลั๊ก control นะครับ ปลั๊ก control มาจากไหน ก็มาจากตัว PSU นี่นะครับ ปลั๊กเล็กตัวนี้ครับ ปลั๊ก control ที่จะจ่ายให้กับบอร์ด control ตัวเครื่องขุด ตัวนี้ก็มาทำการเขียนโปรแกรมนะครับ เองนะครับ ก็เป็นระบบ touch screen นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับผม การใช้งานง่ายมาก เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ กด on นะครับ output จะออกนะครับ นี่นะครับ output ออกแล้วนะครับ ถ้าสั่ง off ก็ดับนะครับ ดับ จริงๆไม่ต้องวัดดูก็ได้ครับ นะครับ output ดับ สั่ง on นะครับ สั่ง on สั่งงานง่ายครับ แค่นิ้วก้อยครับ แค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ on ปลั๊กหลุด แค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ นิ้วก้อยก็ได้ <laughs> นะครับ ก็ทำเล่นๆไว้นะครับ นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่า เพื่อนช่างหรือว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังหาสถานที่ร้านที่จะดูแลเครื่อง power supply สำหรับเครื่องขุดรุ่นนี้นะครับ จี หนึ่งสองหกหก หนึ่งสองหกหก นะครับ สำหรับเครื่อง สามสิบ แรงขุด ของ InnoSilicon กับ Aladdin นะครับ แอล สอง InnoSilicon ก็จะเป็นตระกูล ที ทู ที นะครับ ก็สามารถทักทายหรือสอบถามเข้ามาได้ปรึกษาได้นะครับผม ก็ขอบพระคุณที่รับชมจนจบครับ สวัสดีครับ